นี่ไงผมเลยไม่มีรหัส
อืม
อ๋อ
มาครับ
โอ้โหด่านนี้ซะด้วย
อืมสนุกแน่เลยหืม <laughs> ห้องอาหารมืดมนฮะ อยู
อยู่ตรง่โป๊ะนะครับ
อยู่ตรงอยู่ตรงบ้านใหญ่ฮะอยู่ตรงหน้าบ้านใหญ่ฮะจะปั่นตรงกลางเลยฮะ
ท่าเรือ
อันนี้บอกบอกพิกัดกันยังไงครับเนี่ยบอกเป็นบ้านใหญ่บ้านเล็กบ้านฟ้า
ใช่ใช่บ้านใหญ่บ้าน
ใช่ใช่ผม
เอ๊ะใครใครใคร
ผมบอกเหมือนปาร์ตี้นรกไม่เป็นอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครใครอยู่บ้านใหญ่ฮะทำไมนกบินเลยฮะ
ผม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 
เดี๋ยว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 ครับไม่ใช่แล้วฮะไม่ใช่แล้วฮะไม่ใช่แล้วฮะ
เฮ้ยลิ้นลิ้น
ตัว
โอ้เจอผมมาเจอผมมาเจอผมมาเจอผม
ออลิน
ลิ้นวิ่งมาบ้านใหญ่
โอเคผมปั่นอยู่นะ ปั่นอยู่ข้างบ้านฟ้าเลย
ผมไปช่วยปั่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาพาพาขึ้นบ้านแล้วนะพาขึ้นบ้านแล้วนะ
ได้ครับ
เฮ้ยผมเจอโทเทมไฟป่ะเนี่ย ถอดได้ไหม
โทเทมเอ้ยเมื่อกี้ผมผมเปิดแล้ว
โอ้โห โห
ไม่ใช่เครื่องช็อตนะอาจจะเป็นโทเทมแบบไอ้นี่ป่ะที่มันฆ่า
โห
งั้นไม่เอาครับ
อืม เฮ้ย
งั้นผมไม่ถอด
โทเทมแบบ No One ป่ะ
ข้างบ้านฟ้า
ผม
ระวังนะฮะ
ใช่ผมปั่นอยู่บนโป๊ะเลยอะตรงท่าเรือ
ระวังนะระวังนะเขาอยู่บ้านใหญ่นะเขาอยู่บ้านใหญ่
ไม่รู้เขาเรียกโป๊ะป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โป๊ะ
เขา
ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยผมจุดเครื่องเฮ้ยเขามา
เฮ้ยคุณ คุณระวังนะระวังนะ
น้อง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 ก็มาบ้านฟ้า
<laughs> ล้มไม้ก่อนละกันโหถ้าอย่างนั้นอืม เดี๋ยวเดี๋ยวฉีกไปให้เดี๋ยวฉีกไปบ้านใหญ่เดี๋ยวฉีกไปบ้านใหญ่ให้ฮะ
ใช้ใช้ใช้ ไม่เป็นไรครับไม้ใช้ใช้ได้ใช้เลยครับ ไม่ห่วง
เขายังเขายังตามผมอยู่อ๋อไม่ไม่ไม่ละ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  เขาเขาอืมโอเคเขากลับไปนะเขา
เรียบร้อยหนึ่งเครื่อง ไปเครื่องไหนต่อดีเขากลับไปแบบ
เขากลับไปหาอืมเขากลับไปหาคืนที่ปั่นอ่ะ อันนี้ตอนนี้กูอยู่กูอยู่บ้าน
อ้าว งั้น
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านใหญ่
ลาสิ
มามาจริงมาจริงมาจริงเขามาเขามา
เออ
แต่เขายังเขายัง
โอเคคิวเสร็จแล้ว
เขายังไม่เจอใคร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขายังไม่เจอใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจุดก่อน ไหนๆก็เจอแล้วขอจุดสักที
เขายังไม่เจอใครเขายังไม่เจอใครเขาวนอยู่
เดี๋ยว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 
เขาวนอยู่ตรงท่าเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เขาเขาเฟดเขาเฟดไปเขาเฟดไปแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เขาเฟดมาหาผม
ตามตามตามคุณดินไปนะคุณดินไปน่ะนั่นนั่น
อ่า
ไม่
นั่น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 
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมกำลังหนีก็อยู่ ไม่ผมจะโดน
โดนไปก่อนทีนึง เฮ้ยไปไปไปปั่นด้วยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดโทเทมไว้ก่อน โอ้โหจุด
เขาตามไม่หยุดเลย
เขาเอาเออคนคนนี้เขาตามไม่อยู่จริงๆเมื่อกี้ผมก็กว่าจะกว่าจะหลุดมาได้ก็
ไปก็
เดี๋ยวจุดให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ผมต้องตายยากไปทีนึง
อืม
อยู่กับผมอยู่กับผมโอ้ยแตก
โอโอเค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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ยังไม่รู้คุณยูจิอยู่ตรงไหนนะ
อืม
ยูจิคิมุระนะ
ไอ
ใช่ยูจิคิมุระ
คุณเป็ดคุณเป็ดอยู่ไหน
คุณเป็ด <laughs> ไม่รู้จะเรียกชื่อยังไง
เออคุณเป็ด <laughs> คุณเป็ดอยู่ไหน
<laughs> เออเดี๋ยวผมดูให้ เฟด
โอเค
เอ้ย
โอเคโอเคมาช่วยปั่นหน่อยไปขึ้นมามา
ฆาตกรกำลังวิ่งไปที่คนปั่น
แต่
โอเค
หรือเปล่า ทำไมเครื่องมันเป็นสีเหลืองอ่ะเพราะอะไร
ผมผมวางระเบิดไว้มันจะมีสี
อ๋อ
ไปไปไปเขาไปหานะเขาไปหานะ เมื่อกี้เมื่อกี้วิ่งสวนกันไปเลย
สวย
เมื่อกี้วิ่งสวนกันไปเลย
ผมผมผมปั่นเสร็จแล้ว
โอเคโอเค
เออมีคนมาช่วยผมแล้วไหมมีคนมาช่วยผมแล้ว
ผมเอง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 
โอเคโอเค
เขาหายอ่ะเขาเขาไปไหนไม่รู้อ่ะ
เขาจะมาผมเหรอ
ฮิวกันไหมฮิวกันไหม
โอเคยิวยิว
ผมไม่อยากปั่นตรงนี้เลยมันมันจะสามเครื่องแล้วอ่ะ
ไป
ใช่เดี๋ยวมันเป็นโซน
ผมผมโดนผมโดนผมโดน
เล่นตรงโป๊ะได้ไหมเล่นตรงไหนได้
เขาเขาเฟดไปไหนอีกแล้วอ่ะ
บ้านใหญ่ บอลจริงบ้านใหญ่
เฮ้ยเขาเฟดไปแล้วนะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปไหน
เขา เขาตามเปไปนี่เขาตามเปไป <laughs> ขึ้นไปปั่นบ้านใหญ่กันเลยป่ะล่ะขึ้นไปปั่นบ้านใหญ่กันเลยก็ได้
เออเออปั่นมัน
เออ
กลัวฝั่งนี้มันแน่นเครื่องเกินอ่ะ
อืม
ใช่ใช่มันมันโซนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนโซน นี่นี่เอาเครื่องนี้เครื่องนี้เป็น
เสียงเสียงเสียง
มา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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวนะ คุณคุณเปหลุดไปละ
หาย
เออ มีแต่เราเนี่ยแหละอยู่กันสามคนนี่แหละอ่ะ เขาไม่ทำลายโทเทมพรด้วย
เขาหายไปไหนวะ
อืมนั่นสิ เฮ้ยคุณเปรตนี่ก็เนียนนะหลุดหลุดมาหลุดเลย แล้วเขาไปไหนของเขาเนี่ย
ต้องฝั่งโน้นแล้วเป็น ฝั่งที่ คุณดินโดนแขวนอะ ฝั่งนั้นยังไม่ได้ปั่นเลย
โอเคโอเคไปเดี๋ยวไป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 
ใช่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 
ต้องข้ามไปฝั่งนู้น
โอเคไปไปไป เดี๋ยว
เฮ้ยเฟดเฟดมาเฟดมา
มาแล้วเฟดมาแล้วเฟดมาแล้ว
เดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกใจเลยอะอะไรวะ
ให้ให้คุณดิน
อยู่กับผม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 
โอเคโอเคโอเค โอเค
ตันไปหนึ่งที
ได้ได้ได้
ไป
เบสเบสบนบนบนบ้านนี้น่าจะมีเครื่องปะ
มีไหมไปลองขึ้นไปดูดิมีป่ะมีป่ะ
ไม่มีว่ะแสดงว่าอยู่ข้างบ้าน
ข้างล่างเลยข้างล่างเลยมันก็ข้างล่างเลยไปลงมาข้างล่างเลยลงมาเลยเออลงมาเลย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว เออเอาเครื่องนี้แหละ
เออ ไปมันโดดแรงเลยเหรอ เนี่ย
หล่นแรงเลย
โอ้
เขาอยู่กับเพื่อนไหมอ่ะ
เอออยู่กับคุณ <laughs> อยู่อยู่อยู่กับคุณดินอะ
ผมกำลังโลกตอนนี้ผมกำลังโลก
ปั่น โอเคโอเค
เขาอยู่บ้านใหญ่กับผมนะเขาอยู่บ้านใหญ่กับผม
โอเคโอเค
บ้านใหญ่อ๋อไกลไกลมาก
ไกลมาก
ว้ายผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
สวยสวยสวย
รีบอยู่รีบอยู่ครับ
อ้ายผมตายผมตายยากไปทีนึงแล้ว
โอ้
เอาแล้วไม่ไม่เหลือตายยากแล้ว
นานอยู่นะ เออ โอเคแปดสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
เบนซ์อีกอันหนึ่งเครื่องบ้านเล็กเลยนะทางขวา
เออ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 
ลุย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 
ปะปะปะ
เครื่องสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นรอยเท้าผมเนื่องจากผมมีผมอยู่ในโซนไอ้นี่
อ่านั่นแหละใช่ผมเห็นอยู่เหมือนกันอ๋ออ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
สวยเลย สวยเลยสวยเลย
ไอเอโดนแล้ว
คุณดีมารับมารับให้อ่ะอืม
สวยสวยสวย
ผมปั่นอยู่เครื่องนี้นะออร่าไว้
ทีมงานนี้ดีจริง
ปั่นอย่างเดียวครับจูไม่เป็น
มามาไปไปฮิวก่อนฮิวไปไปฮิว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 กัน
ฮิวกันฮิวกัน
ของพยาบาลฮิวเลยอืม
ปั่นเลยเดี๋ยวผมช่วย
โอเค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 
ได้ครับ
รอ standby
คิดว่ามีโนวันไหม
ไม่น่าไม่น่าเหลือนะ
น่าจะ น่าจะไม่รอด
<laughs>
เฮ้ยแต่เราจุดไปสองโทเทมแล้วอะเหลืออีกสาม
อืม ไปไงไปเปิดประตูไหม
แต่แค่ปั่นกูเต็มแล้วอะมึงจะเปิดไหมเป็น เขามาเขามาเขามาเครื่องเสร็จ
เชียเอ้ยไปไม่ไปไป
เอาแล้ว
ไปไปโทเทมอยู่ตรงนี้ไอ้เชี่ยนั่นไงกูเห็น
เอา
เรียบร้อย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
ตรงตรงเนี้ยตรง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 ที่เราปั่นเลยตรง
ตรงไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตรงที่เมื่อกี้ปั่นเลย
งานเข้าแล้วอยู่ตรงนั้นด้วย
เชี่ยตามตามอยู่ตามอยู่ตามผมอยู่
อุ้ยตามใครตามใคร
ตามผมโอ้เห็นโทเทมมันแล้วมันกลับไปมันกลับไปหาไหม
ไม่กลับ
โอ้กลับไปหาจุ้ยขอขอทำลายโทเทมก่อนทันไหมเนี่ย มันมัน
ไปมีมีลูกเองไหมหรือยังไง
ทันไหมเนี่ย
ยังไงยังไงยังไง
ไม่ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโทเทมอยู่ตรงแถวไปอ่ะอืมตรงแถวนั้นเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม
อืมเขาโซนแน่ๆคือ ถ้าเราไม่ถอน
เพราะมันใกล้ใช่เพราะมันใกล้กันเลย
ใช่ เขาเฟดแล้วเขาเฟดแล้ว
เฮ้ยผมต้องเปิดผมมันมันมันดันผม
โอเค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 
ผมต้องไปผมต้องไป
โอเคโอเคผมกลับไปช่วยกลับไปช่วยไม่เป็นไร
มันอยู่อยู่กับผมตรงตรงนึงเร็ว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 
โอเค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 วิ่ง
มันกำลังกลับไปมันกำลังกลับไป
ต้องทำลายโทเทมก่อนอะ
มันกำลังกลับไปแล้ว อ้าย
ไม่ทำลายโท
กลับไปแล้ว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  ทันไหมทันไหม
ไปทุกทนนะเอาทนหน่อยทำลายโทเทมอยู่ต้องทำลายโทเทมก่อน
ทันไหมทัน
โอเคทันทันทันอยู่อะทันอยู่
อุ้ยสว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 ยผมผมไปบล็อกให้
แต่แต่แต่ต้องเข้าพร้อมกันอะไม่ไม่ไม่งั้นช่วยไปไม่ได้อะ เนี่ยผมกำลังจะโดนเนี่ย โอ้โห
ผมดึงแล้วผมดึงแล้วนะผมดึงแล้วนะ
โอ้โห โอ้โหดึงเลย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 
ผมบล็อกให้ผมบล็อกให้
โหประตูจริงยังไม่เปิดต้องเปิดไปไปประตูไกล
แต่มันไกลมากเลยอ่ะเออประเด็นคือมันไกลอ่ะ
อือหือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอฮิ้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับให้
มันไกลมากเกินไป
เออ
ผมต้องหนีผมต้องไปแล้ว
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยยังไงก็ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยไม่
พันไปพันไปมีแทงหลังเปล่า
ไปไม่ไหมไป
มีไหม ฮัลโหลอ้าวทำไมเสียงเบา
อ๋อไปไปไปสงสัยไปเขาจะหลุดออกไป โอเค
อ๋อ
มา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  อยู่กับเพื่อน อยู่กับเพื่อนคุณดินอยู่
เขาบีบผมเขาบีบผม
โอเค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 
เขาบีบผม ผมต้องออกอ่ะ
แทงหลังโคตรโคตรน่าอาย
เพราะ
ไปไปเลยไปไปไปเลยไปเลยไปเลยไปไปไป เออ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 ก็ให้ก็ให้มันนั่นสิเออเออ
ผมก็ว่าอยู่ลงไปคุณไปที่ไหน
แทงไม่โดนว่ะ
<laughs>
สวยสวย
ไม่ต่างกันครับ
โอ้โหตาย
สวย <laughs> โบดน้อย
ผมไม่ค่อย
อยู่
คิว
เล่นเลยอะ Killer เล่นไม่ไหว
อะไรนะ
หัวร้อนอะ
อืมเล่นแล้วโดนเซอร์บูลลี่
ไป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 อยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหลังอยู่ตรงหลังม้า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอาเครื่องแถวนี้ก็ได้
นี่เกิดกัน
นี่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 เพื่อนอยู่นี่
เกิดกันตรงนี้หมดเลย
เอออยู่อยู่
เฮ้ยผมเจอผมเจอ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนครับ
ไม่ผมเจอโทเทม
อ๋อโอเคเจอเจอเจอ
ผม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเสียงหัวใจมาว่ะ
เฮ้ยเดิน
Nurse
เดิน Nurse
ตัวอะไร
ที่
Nurse Nurse
เดิน Nurse
เดินเอาสายเดินอ่ะมาแล้วเดิน
เราเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปก่อนแล้วกูเฮียแตกแตกวงแตกวงแตกแยกย้ายแยกย้ายก่อน
แยกย้ายแยกย้ายมาแล้ว
เฮ้ยเขาเอากู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวทเอากู
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮียไป
โทเทมอยู่ตรงสวนสนุกนะไอ้โทเทมไฟอ่ะ
อ๋ออ๋อเหรออ๋อมีหน้าเขาถึงมาเฝ้าเลย
ใช่เข้ามาเข้ามา
จริง
ไปไปไปฉีดไปก่อนฉีดไปก่อน
ไม่กอดอ่ะฉีกฉีกให้มึงอย่าบังกูเว้ย
เชี่ยเชี่ยแม่งไม่ใช่ละไปไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไป
เขาเปลี่ยนคนว่ะ
เฮียเปลี่ยนคนมันกูกูมาซ้อนมึงไงไปเฮียเดี๋ยวก่อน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 
โคตรหลายใจ
มันหลายใจ
มาไล่ผมแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
อ้าวอ๋อ
ไล่ผม
เขาห่วงเครื่องใครปั่นตรงนั้นอะโดน
อ๋อเห็นแล้วโทเทมไฟเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปั๊ม
ระวังนะมัน Nurse มันสาม blink แล้วนะใช่ปะมันมัน buff ได้
อ๋ออ๋ออ๋อมันเปลี่ยนไหมวะฮะมันเปลี่ยนไปสามบิง
ใช่ทุกทีมันสองอะ
อ๋อ
เฮ้ยโหดจัง
เขาเฝ้าเขาเฝ้าเขาเฝ้าโทเทม
นั่นไงจริงด้วย totem rune อยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่เขาเฝ้าเขาเฝ้า
ชัวร์เลย
เขาเฝ้าเขาเฝ้าเขาเฝ้าฮะโอ้โอ้เฮ้ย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 
เฝ้าเฝ้า
เกือบโดนเกือบโดนเดี๋ยวก่อนอยู่อยู่กับผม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 
ระวังนะ สวยสวยสวย
หาเครื่องปั่นไปอยู่อยู่ตรงบ้านใหญ่อยู่ตรงบ้านใหญ่
ผมผมย้ายเครื่องปั่นแล้ว
นี่ก็ย้ายเหมือนกัน
โอ้โห
วงแตก เฮ้ยใครจุกอะผมจุกนานมากเลย
โอ้ย ปั่นเลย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 ใช่ใช่ใช่กูวิ่งอยู่ไปวิ่ง
เป็นจุกเหรอ
ยอดสุดยอด
วิ่งขึ้นลงบ้านเนี่ยขึ้นลงชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นสองอยู่เนี่ย
อ๋อใช้ใช้ step ชั้นสองชั้นหนึ่งเลย
เอ้ยเดี๋ยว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  ยังยังยังเหมือนเขาห่วงโทเทมอ่ะ
ยังก่อน ยังก่อน
ดีแล้วให้เขาห่วงไปเราปั่นเครื่องอื่นเลย
เออ
เออ
ยังอยู่ยังอยู่นะยังอยู่อยู่ผมอยู่ผม
ฟังแล้ว
เฮ้ยอ๋อโอเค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 
เขาว่าแตกแล้ว
ไปแล้วนะไปนะหลุดหลุดแล้วฮะหลุดแล้วเข้าไปแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอเค
ไปหาคนถอนนะ
เขาน่าจะไป
เออ
แพ้แล้ว
ไปเราไปต่อ
เครื่องไหนดีครับ
โอเค
หาเครื่องหาเครื่อง
อ่ะวิ่งเลยผมตาม
เดี๋ยวผมปั่นอยู่บ้านอยู่บ้านบ้านใหญ่นะบ้านตรงกลางชั้นสอง
ไม่ใช่เหรอ
แถวๆนี้มีไหมนี่นี่ตรงนี้มีเครื่องหนึ่งจะเอาไหมหรือจะย้ายเครื่อง
เออ
ไหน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 
เออ
ใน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 เมตรนะครับ
เออ
ไม่ใช่
อืมเพิ่มคุณ
เอ
ผม
เบนอยู่
เพิ่ม
ช่วยปื้ม
ใกล้ปะ
อยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปช่วย
เออเดี๋ยวเบนช่วยนะ
ช่วยได้ไหม
ช่วยได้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 
งั้นเราฝากชิวๆไปเฮ้ยแต่ทำไมมันย้ายโทเทมเหรอทำไมโทเอกนูนยังอยู่อ่ะ
แสดงว่าโทเทมปลอม
แต่ว่าโทเทมย้ายดิมันย้ายได้
ใช่ใช่ อุ้ยโทษโทษโทษ
ครับ
อยู่ไหมคุณปื้มอยู่อยู่ไหมยังอยู่ไหม
มันไปแล้วครับไม่รู้ไปหาใครแล้ว
นั่นไงมาหาเราแน่เลย
อ๋อ
อ๋อโอเค
น่า
เฮ้ยไม่ใช่อยู่อยู่ยัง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 อยู่ฮะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เจอผมเจอผมอีกแล้ว อยู่ตรงบ้านใหญ่
ต้องต้องไปซ้อนช่วยไหมหรือยังไงดี
ใช่ต้องต้องซ้อนคุณหนึ่งอะ
เอาไงเอาไง
อ่าเดี๋ยวอ่างั้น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 คุณดีนวิ่งไปเดี๋ยวผมปั่นตัวนี้
ลงไปผมเอง ผมไปเองผมไปเอง
จะทันเฟสสองไหม
ต้องซ้อนต้องซ้อนนะตามผมอยู่ตามผมอยู่อยู่กับผมอยู่กับผม โอ้ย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 เอาคุณดิ
อุ้ยผมโดนผมโดนผมโดนช่วยได้ช่วยได้อยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
ได้ได้เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยแทนเดี๋ยวผมไปช่วยแทน
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
เฮ้ยจะเฟสสองแล้ว
โอเคโอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ยช่วยน้องเขาหน่อย
ทัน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 
ช่วยน้องเขาหน่อยอ๋อ อยู่ในบ้านใหญ่ตอนนี้
โอเคโอเคทัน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 ช่วยนะช่วยช่วย
สวยสวย
โอ้โหเดี๋ยวนะนี่นี่เขาเอา
โอเค
perk เลยมาเนี่ยตัดสินใจคือ เดี๋ยวนะ
ข้างหลัง <laughs> ฮิว
ฮิวก่อนฮิวก่อน
วิ่งไปก่อนคุณปื้มวิ่งไปก่อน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 เขาเห็นเขาเห็น เออโอ้โห
อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราแค่เฟสแรก
ไปก่อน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 เออเออต้อง trade ต้อง
เฟสแรกเฟสแรก
trade
ผมรอ standby ช่วยแล้วกัน
ได้ครับ
ผมสายแฟม
เฮ้ยเบนก็สายแฟมใช่ไหม
นี่ผมเจอผมเจอโทเทมอีกแล้ว
จัดจัดไปครับ
เออไปปั่นเลยไปปั่นเลยไปปั่นไปเลย ไปเข้าไปหามึงนะเหมือนจะเออไม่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 ได้ไปหาว่ะไปหาไปหาคุณดินอ่ะเออ
เออ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แล้ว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 เขาก็มาหาผม
เออ
แล้วแล้ว
เขาห่วงโทเทม มีใครช่วยมึงไหมเบน
อ่า
ให้ให้คุณปื้มไหมคุณ
มีใครมีใครปะ
ได้
ปื้มอยู่
เออ
เลยผม
ใกล้ปะ
ได้ผมวิ่งไปช่วยครับ
ผมก็ไกลอยู่นะส่วนส่วนใหญ่อยู่ส่วนใหญ่อยู่ไกลทุกคนเลย
ตามนะเขาตามนะ
เขาตามผมเขาตามผม
โอเคโอเค
อยู่ในบ้านใหญ่กับผมอยู่ในบ้านใหญ่กับผมเล่นเลยเล่นเลย
โอเค
เดี๋ยวผมดึงเอง
เออ
เล่นเลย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  อยู่บ้านใหญ่กับผมผมเล่นเล่น step ชั้นหนึ่งชั้นสอง
โอเคจะจะจะ โอ้โห
เอ้าใครกรีดอ่ะ
อืมมันเป็น perk เขาอะ
ตามอยู่นะเขายังตามอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าช่วยเพื่อนแล้วมันจะตีทีเดียวล้ม
เอ้า เฮ้ยหลุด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 
ใช่ใช่ อืม
เขาเขาไปแล้วเขาไปคนดึง
เขาไปเอาคนที่นั่นน่ะโดนตัดสินใจอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ หลุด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 
หา หาโทเทมไม่เจอเลยอะ
โทเทมอยู่ตรงประตูทางออกเบน
โอเคโอเค
ตรงนี้ตรงนี้ผมเห็น
เมื่อกี้เห็นเห็นเห็นคุณดีนวิ่งไปแถวนั้นน่ะ
ไอ้มาอีกแล้ว
โอเคโอเค
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อื้อหือ ไปปั่นไปเลยไปเลยฮิวก่อนขอฮิวตัวเองก่อน
เขาเขาไม่สนใจผมเลยว่ะ เดี๋ยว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 ผมไปถอนโทเทมให้ผมจำตำแหน่งคุณดินได้
เอาโหผมโดนอีกแล้วผมโดนอีก
เออเอ๊ะคุณคุณปื้มอยู่ไหนอะคุณปื้มอยู่ไหนเนี่ย
อยู่แอลทีครับ
ผีอยู่บ้านใหญ่นะผีอยู่บ้านใหญ่นะ
อยู่ แอล ที ตรงตรง
ข้างบ้านใหญ่ครับ
ข้างบ้านใหญ่
ผีอยู่บ้านใหญ่นะผีอยู่บ้านใหญ่นะทุกคนอยู่บ้านใหญ่
อ๋อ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  โอเคโอ้โอ้
แล้ว
สวยเลยสวยสวยเลยสวยเลยสวยเลย
แล้วแล้วผมก็หาโทเทมไฟไม่เจอ
ผีอยู่บ้านใหญ่นะทุกคนผีอยู่บ้านใหญ่
โอเคฮะ อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
เด็กเข้าตู้
ไม่ไล่อ๋อไล่แล้วไล่แล้วมาแล้วมาแล้ว อืมเขาทำลายโทเทม
ทำไมผมเจอแต่ฟักทองวะ
อยู่บ้านใหญ่อะเด็กอยู่บ้านใหญ่
อืมเขาห่วงโทเทมมาเขาห่วงโทเทมห่วงมากเลย
ใช่
เขาวนอยู่บ้านใหญ่เนี่ย
ใช่ใช่เฝ้าเฝ้าแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจุดต่อฮะ เขาดับผมจุด
เขาเขาเขาวิ่งตามเขาวิ่งตามใครไม่รู้
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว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  เอาสิ
มีใครใครอยู่ไหนบ้างเนี่ยจะให้ช่วยยิวหน่อย
เอาสิเอาสิเอาสิก็มาสิคะ
มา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 ปื้มปื้มมาชิวยิวพี่หน่อย
เดี๋ยวก่อนโทเทมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
โดนว่ะ
อ๋อเห็นแล้วโทเทม
แย่จริง
ถอนเลยแล้วกันถ้างั้นน่ะ
ถอนเลยถอนเลยถอนเลย
อ่า
ไปปื้มไปปั่นไปปั่นสนุกสนุกกัน
ครับ
ตรงนู้น
ผมอยู่นะ
โอเคโอเคไปโอเคโอเคโอเคจะเสร็จจะเสร็จจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
สวยสวยสวย สวยโยสวยโย
อุ้ยอุ้ยไปเอา
โอ้เขาหันหลัง
เอาล้ม
เนี่ยเห็นอยู่เห็นอยู่
เขาหันหลังเลยว่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวขอจุดจุดโทเทมพรก่อนแล้วอย่าไปช่วย
ไปช่วยได้ใช่ไหม
เฮ้ยเมื่อกี้เขาสะบัดเมาส์เลยเบสเห็นปะ
เห็นเห็นเห็นเลย
สะบัดมาข้างหลังอะ
ใช่เห็นเลยเห็นเลยเห็นชัดเลยอะ ตอนนั้นนึกว่าก็ไม่โดดเลยน่ะเออ
เบนเบนรอ standby อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค ปั่นกับตู้
เขาเขาเจออ่ะเขาเจออ่ะ
เอาเจอเหรอ
เจอใคร
อืมอืมเจอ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 กูเจอกู
โอเค
เจอผม
ผมรอ standby ผมรอ
แล้วแล้วแล้วจะดึงไหมหรือจะไม่ดึง
ผมรอผมรอซ้อนผมรอซ้อน
ดึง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 เลยเดี๋ยวไปไปดึงเลย
โอเคโอเคกูมีแทงหลังไม่เป็นไรแทงหลังที่แทง
ไปไปวิ่งดีๆนะ เออไปวิ่งไปเออเออโอเคโอเค
มีทางหลังไหมไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป
ไม่โดน
เออเออ
วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
นี่เขายังไม่เออโอเคโอเคโอเค
ผมซ้อนอยู่
เขาไม่ตามแล้วแต่ยังตามอยู่ปะเนี่ย
ตามไปตามตามอยู่ตามอยู่กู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 ช่วยซับมึงอยู่ซับมึงอยู่
ตามอยู่ตาม เฮ้ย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 ไปมีแทงหลังปะน่ะ
โอ้โห โหโห
ความแฟมเต็มร้อยยิง
เออ
ฉีกไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
เออ
ยังตามอยู่ไหมวะ
ตามไม่ไปได้เสียงอยู่ป่ะ
ไม่ตามไม่ตามเขาเอา
ไม่ตาม
เจ๋ง
คนเมื่อกี้เอาเอาคนดินมั้ง
กูเองกูเองไปเมื่อกี้
เขาอยู่สวนสนุก
เดี๋ยวจุดโทเทมก่อน
เครื่องสุดท้ายอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวจุดจุดโทเทมก่อน มา
จุดเลยเราต้องการโทเทม
เออเออ ทำลายก็จุดผมว่าจุดนะ
อยู่กับผมอยู่กับผม <laughs> อยู่กับผมที่สวนสนุก
<laughs> โอเคโอเค
ไออยู่ไหนเนี่ย
ไปไปมานี่ไปจุดแล้วไปมานี่ไปมา
โอเคโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่
มามา ไปอยู่ไหนไปไหนมามา
อยู่กับผมที่สวนสนุกอยู่กับผมที่บ้านใหญ่
มาฮิวกันก่อน
เฮ้ยฮิวอยู่เนี่ยฮิวอยู่
มามามาไปมาฮิวมา
อยู่กับผมที่บ้านใหญ่
เฮ้ยเหมือน
มันเร็วกว่ามันเร็ว กว่า
Nurse Calling มาเนี่ย
อ่ะไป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 ฮิวเลย ไปฮิว
โอเคโอเค
ผมแตก <laughs> ผมแตกที่บ้านใหญ่
โอ้ อยู่อยู่อยู่ตรงหน้าเลยอยู่ตรงหน้าคุณดินเลยสองคนเลย
อย่านะอย่าลงเบ็ดเมนนะอย่านะอย่านะไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไอ้ไปไงไปไปหาเครื่องปั่นไหม
เออเดี๋ยวหาเครื่องปั่นให้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปช่วย
เอ่อเครื่องเครื่องนี้แล้ว ข้างบ้านใหญ่อะผมปั่นอยู่
โดนไปคนละเฟส
อ๋อ
ได้ยินเสียงแล้ว เขามาหาเครื่องเขามาหาเครื่อง
โอเคโอเค
โอเค ดีมากคุณเบนซ์ดีมาก
เนียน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 
เขาตามเขาตามเขาตามไอ้เนี่ยปื้มนะ
คิวคิวเลยนะคิวเลย
นี่เลยนี่เลยดีดีดี โดนไปคนละเฟสตอนนี้
เขาเฝ้าเครื่องแล้วเขาเฝ้าเครื่องนั่นละ
โอเคครับไป
เราจะเปลี่ยนเครื่องไหมหรือว่า
เปลี่ยนเครื่องไหมไปตั้งเครื่องใหม่ปะ
มีไหมมีเครื่องไหม
เดี๋ยวผมลองผมลองแยบแยบเครื่องเนี้ย เขาเฝ้าเขาเฝ้าเขาเฝ้า
เครื่องไหนดีเครื่องไหนดี
ไม่ไม่ไม่น่ามีแล้วคุณดินแถวเนี้ยไม่ไม่ไม่น่ามีแล้ว
อุ้ยเกือบโดนเกือบโดน
แล้ว
<laughs>
ได้ไล่ตูดไปกูอีกแล้ว
แล้วเครื่องตรงบ้านใหญ่อะ
ผมเข้าบ้านใหญ่นะ
โอเคโอเคเข้าไปเลยไปเข้าไปเลย
เจอผม
อ๋อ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 
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคโอเคมามามาดิโอ้อยู่ตรงข้าง
ข้างๆกันเลยใช่ไหม
ข้างโทเทมบอลเลย
อืมเขาน่าจะเริ่มโซนอะ
มาสามคนนี่แหละ
มามาสามคนเนี่ยมาเลย
สามเลยปั่นสามปั่นสามปั่นสาม
เออ
ปื้มขอนานๆหน่อยนะปื้ม
<laughs>
จะพยายามที่
เฮ้ยเฮ้ยเขาเข้ามาปะเนี่ย ไม่มาไม่มา
ปื้มอย่าลากมาตรงนี้ปื้ม
เสียวปั่นไปก็เสียวไปเนี่ยหมุนหมุนรอบตัวเนี่ย โอ้
ปื้มปื้ม
โอ้ ยเอ้ย
โอเคอยู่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 เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เขาอุ้มด้วย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วแปดสิบแปดสิบ
เครื่องเสร็จ
เก้าสิบเก้าสิบ
อ่ะเก้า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 
ทัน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  มีโนวันปะเนี่ย
เอา นั่นน่ะสิต้องมีคนไปวัดใจคนหนึ่งอะ
เดี๋ยวผม ผมรอไปดึงได้ไหม
เอาไงไปจะเอาไง
ผมมีแต่แต้มปั่น
ผมเปิดผมเปิดประตูล่อผมเปิดประตูล่อ
โอเคโอเค อุ้ยไม่มีไม่มีไปไปเลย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 
ผมดึงผมดึงผมดึง โอ้ยกูโดน
เออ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  เขาไล่คุณปื้มต่อน่าจะไล่คุณปื้มต่อเดี๋ยวเปิดประตูตรงนี้ให้ก่อน
เขาตามใครอ่ะ
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
อ่ะเบสเปิดประตูกูแอบอยู่งี้ก่อน
เออเออเออ
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
โอ
อุ้ย้แตกอุ้ยปื้มจะตายแล้วปื้มมีทางหลังปะ
เฮ้ยแต่มีมีแทงหลัง
เอ้ยเดี๋ยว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 
มีมีผมมีแทงหลัง
เดี๋ยว
โอเคโอเคโอเคเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  เชี่ยเขาไล่ต่อเขาไล่ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้กันหมดแล้วฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
ทำไมกู แม่ง มันมี Nurse Calling มันวิ่งมาเลยอะ
ปื้มอ่ะ
เออเออ
เฮ้ยประตูจะเปิดแล้วอีกนิดเดียวเองอะ
ใช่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 
ถ้าเปิดประตูได้แจ่มเลย
โอ้โหเขาแขวนแล้วว่ะ
แทงหลังแทงหลัง
มีไหม
เบนไม่เปิดประตูเร็วเร็ว
สวยสวยสวย
เออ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 
จะเปิดบล็อกให้ทันเอา
ต้องไปต้องไปรับรับให้ปื้มเหมือนไปต้องไปรับให้ปื้มก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราให้เบนเปิดประตู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวก็เปิดให้
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู ไหนปื้มอยู่ไหนปื้มอยู่ไหน
อยู่บ้านใหญ่ครับบ้านใหญ่เดี๋ยวผมฮิวได้
เชี่ยเอ้ยเปิดไม่เสร็จว่ะจะเปิดจะเสร็จอยู่แล้วเปิดไม่
หน่อย
ไม่เสร็จอีกนิดเดียว
เสร็จสักที
เบนหน่อย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเองอีกนิด
เออ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว
แม่ง
จะเสร็จแล้วว่ะ
หัวประตูจังวะ
เออ <laughs> อยู่กันตรงเนี้ยอยู่กันยังออกันอยู่เนี่ย เนี่ยผัดกันผัด
เขาไปหาประตูเขาไปหาประตู
โอเคโอเคโอเคไปเลยไปเลย
เข้าเข้าแล้วมาเลยมาเลยมาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยครับไปเลยฮะไม่เป็นไรฮะยังไงก็รอดฮะถ้าไม่มีโนวันนี่
ตลก
ยังไงเออก็เอาสักทีนึงอ่ะเอาเอาเอาสักทีนึงอ่ะสักทีนึงอ่ะ
ยังไงยังไง
ยังไงยังไงเออแล้วยังไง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  <laughs> อ่ะฮิวกันหน่อยอ่ะฮิวฮิวเอาเอาเอาไปมาเร็วไป
บูลลี่บูลลี่
ไป
บูลลี่ใหญ่เลย
กูจะพับไม้เฉยเอาเอาเอา
ไป
quest quest quest
อ๋อ
อ๋อ
quest พับไม้
อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่น้อง
โอ้ย
ไม่มันว่ะ
ผมออกเข้าใหม่แป๊บนึงเกมมันเฟรมตก
อ๋อ
เออเมื่อเออใช่ปื้มเป็นอะไรไม่รู้อ่ะปื้ม
โคตรกระตุกเลยอะ
อืม
จะชอบหลุดตอนเอง